สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปตีกิลวอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เปิดเจอกิลยิ่งใหญ่อลังการใช้ได้เลยกับกิล Flower Power ครับทีนี้เราเรียกว่ากิลดอกไม้นะฮะ เขาเป็นกิล top ผมว่าเก่งเลยแหละ นะฮะ นี่ก็เข้ามาตี ดึกๆนะครับเขาตีกันไปเกือบหมดแล้ว ก็มาลุยกันครับ ไฟไหม้เกือบหมดแล้วเนี่ย กิวนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะฮะเดี๋ยวหาบ้าน หลอดเขียวๆเข้าก่อน +1โอ้ยเต๋าแสง หลังนี้เล่นยังไงดี อันนี้ดีกว่า +1น่าจะพอไหวอยู่นะครับ นี่ผมจะเล่นแบบว่าเขาไม่มีเกาะแตกใช่ไหม ก็จะเอา กระลุยกุ้ยไฟไปเล่นด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หมีลมครับ เฮ้ยกดไม่ติดโอเคหมีลมลงมาข้างล่าง DK ตี พีท อตีกุยคงไม่น่าจะตายนะฮะแล้วก็ อาร์คตีหมีลมก็ไม่น่าตายเหมือนกันแล้วก็ไล่ชนเอา น่าจะ work <laughs> ไม่งั้นก็ยันเสมอครับถ้าตายหมดมีพิษน้ำยัน ส่วนทีมบน นี่ เล่นยังไงดี ลองแบบนี้แล้วกันครับ จะเอาอาร์คยืนลีดเพื่อได้เลือดเยอะๆนะครับจะได้เผื่อจะทนอีฟิตไหว ลองไปดูครับว่าจะรอดไหมดาบแรก ตีกับคิวใหญ่นี่เราต้องเอาจริงนะครับ แต่เรายังเอากุ้ยสายย่อไปอีก <laughs> เหมือนไม่เข็ด <laughs> ผมจะทำอะไรดี นี่ผมจะ แกนซิ่งไปก่อนโอ้ยเคาน์เตอร์ด้วย แกนซิ่งเสร็จแล้วผมก็จะ วางระเบิด ระเบิดเลยดีไหม คิดก่อนคิดก่อน ยังดีกว่าครับ โอ้แม่งเคาน์เตอร์อีกแล้ว เอาดาบออกก่อน แกนซิ่งเพิ่มก่อน โอ้ยไม่ทัน ฮิว อ้าว ทำไงดีวะ ไม่เป็นไรระเบิดไปเลยแล้วกัน ให้มันมึนไว้ก่อนนะครับ โหอันตรายมากเลยโดนเคาน์เตอร์นี่เจ็บแน่ แกนซิ่ง แกนซิ่ง <laughs> อุ้ยสวยงามครับ แม่งเอ้ยทำไมต้องถึงตายด้วยเนี่ย เอาแล้วสวยงาม จึ๊บ แกนซิ่ง เอ้ยเต่าตายแล้วมึงเสร็จ นี่ครับเต่าตายแล้วก็ สบายระเบิดแล้วก็ auto ได้เลยยูฮูบ้านหลังแรกเราผ่านไปแล้วครับไปลุ้นหลังสองนี่ฮะ เอาพี่นักเลงหัวเกรียนไปเล่นอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าติดใจอะไรจากคลิปที่แล้ว <laughs> เอ้ยเป็นไปตามคาด นั่นไงย่ออีกแล้วครับกุ้ยเรา แน่นอนจริงๆ <laughs> นี่พีชน้ำสายแข็งยืนแทงชิวๆ แล้วก็สะสม damage ไปครับ ทำอะไรดี ปาดปาดปาด จิ้มก่อน โอ้สายย่อสายย่อ นานแน่ครับ อาร์คมันสายอะไรวะเนี่ย อาร์คมันสายอะไรต่อยหมีไม่สะเทือนเลย กุ้ยเราแน่นอนจริงๆเลยแม่งไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนแม่งก็ยังคงมึน โอ้ยฮิวอีกแล้ว อ๋อผมต้องฆ่าออน้ำก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะ งานเข้านะครับ สะสม damage แป๊บ ทีนี้มัน safe จริงๆนะครับ ย่อเข้าไปย่อเข้าไป <laughs> อีกนิดนึง จะชนแล้วนะ เรียบร้อย ชนแมม แล้วก็ชน PK อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวมัน ตาย นวดนวด ปาดเลยครับปาด เรียบร้อยครับ หลังนี้เก็บไปได้ ชิวๆ ผ่านไปแล้วหนึ่งหลัง แหมลุ้นให้ลื่นกันละสิยังไม่ลื่นนะครับ ออกมาบวกสอง บวกสองก็ต้องเป็นบ้านอังอังอังนี่แหละครับโดเรมอนเลือดเหลือเยอะสุด แม็ก ต้องเข้าบ้านอังอังอังนี่แหละครับ <laughs> เอ้ยจัดทีมยังไงดี ทีมสองเนี่ยน่ากลัวมาก ถ้าเอาทีมสองไปใช้ระเบิดได้ ทีมสองค่อนข้าง safe นะครับถ้าผมเอาทีมนี้ไปแต่ทีมแรกผมจะไม่มีทีมเข้า ผมจะลองใช้ค้อนดีกว่า อังอังอัง <laughs> บ้านโดราเอมอนนะฮะ ชื่อเขาชื่อนี้ ไปเลย ทีมคอร์สเราชอบทุบบ้านแบบนี้อยู่นะครับมาถึงเราก็ต้องทุบอีฟมืดก่อน แล้วก็ ต้องดูว่า ช้างเราจะทนวาน้ำได้ไหม ซึ่งผมว่าได้นะ ตีก่อนละกันเผื่อไว้ โอ้ย บีดต่อยค่อนข้างแรงนะครับ อังอังอัง <laughs> ดึงมา สวยงามครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ดีคูลดาวแม่งก่อนเลยดึงมา เลือดยังเต็มอยู่ครับผมจะยังไม่ฮิว โอ้โหแม่ง อะไรจะขนาดนั้น ฮิวแล้ว ไม่รู้ว่าถึกขนาดไหน ทุบจะตายไหม เดี๋ยวแยบก่อนแยบก่อนแยบแยบ นะ โอ้โหฮิว ผมต้องลองทุบ วาน้ำดูเลยนะครับ ไม่ตายก็รอวนเธออีกรอบนึง โอ้เรียบร้อยครับได้ สบายแล้วเหลือบีดตัวเดียว นวด มีครั้งหนึ่งค้อนผมเคยทุบบีดไฟประมาณ10 รอบอะครับ ถ้า3แม่งไม่ขี้เลยวนจนแบบ15 นาที ดูครับวันนี้ว่าจะกี่รอบ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าแบบแค่แพ้ธาตุ จะต้องแบบ ขนาดนั้นด้วย เนี่ยวันนี้ครั้งแรกขี้เลยโหดมาก ดีดี เหมือนเดิมครับแกนซิ่งอุ้ยไม่ติดชิบหายละ ระเบิดไปก่อนเลยแล้วกัน อ้าว แกนซิ่งไม่ติดอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหแม่ง แม่นไปหรือเปล่าพี่ ฮิวก่อนฮิวก่อน แกนซิ่ง อะไรของมึง โอ้ย อุ้ย เฮ้ยแต่ทีมเรา safe อยู่ เฮ้ยมันเลสเท่าไหร่วะเนี่ย วางพัดให้ด้วย ล่วงไปหนึ่งครับ มันช่างเป็นทีมที่สุดยอดจริงๆทีมนี้ สบายครับชนะอีกหนึ่งดาบ ไปลุ้นดาบสุดท้ายกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่านะฮะ ชอบมาอัดคลิปดึกๆทุกทีเลยผม นะเรียบร้อย โดราเอมอน ชนะโดราเอมอนแล้ว เหลือบวก3ครับ โอ้บวก3บ้านคิงหลัง2ผมว่าเอาพีทไปแท้งเนี่ยแบบ safe มากเลยแต่ทีมแรกเนี่ยสิ เข้าบ้านนี้ดี ถ้าบ้านนี้ ก็ต้องเอาพีทไฟไปกลาง จะไหวไหมเนี่ย ทีม2โอ้โหเรื่องบ้านไม่ถูกเลยครับ บ้านแรกผมว่าน่าจะไหวอันนี้แต่หลังสอง อันนี้เสมอชัวร์แล้วเราชนะหลังสองชัวร์แล้ว แต่หลังแรกนี่สิ เอาไงดีเอาไงดี ลองจัดทีมก่อนครับ ทีมแรกคิดทีมไม่ออกเลย ปึ๊บปึ๊บ กระพีน้ำเนี่ยยืนสบายเลย ทีมล่างชัวร์แต่ทีมบนแม่งไม่มีความชัวร์เลยครับ หรือว่าต้องใช้ทีม กุ้ย <laughs> ไม่ใช่แหละ ให้กุ้ยออกงานแค่ครั้งเดียวพอวันนี้ แม่งโคตรเสี่ยงอะครับ คงไม่ซวยหรอกมั้ง โอเคโอเคทีมเดิมทีมเดิมทีมเดิมพัดไปแท้ง ทีมนี้นะลุย ขอแค่บอล อย่ามาเกาะแตกใส่พัดลม แล้วฟินิกซ์ซ้ำอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ ขอแค่นี้นะครับ โอ้สุดยอด เอ้ยไม่เอานะไม่แตก โอ้สุดยอดครับ งามมากกราบเลย โอ้ยไม่น่ารีบกลางโล่เลยครับ โหไม่ตายอ่ะ เฮีย ตกใจเลยครับ โอ้โหสวยแล้วอ๋อไม่เป็นไรยังได้อยู่ แกนซิ่ง ยิงบอลโอเค <laughs> ชนะครับผม ถ้าแบบเนี้ย เฮ้ย ไม่ดีแล้ว โอ้โห สวยชิบหายครับบอกได้คำเดียว เนี่ยแม่งโคตรซวยเลยจันติด EX อ๋อรอดเว้ยมี นึกว่านี่ไปแล้วหมด รอด <laughs> ผมนึกว่ามันกลางไปแล้วลืมโทษที โอเค ชนะครับผม โอเค แหมอย่างนี้เราชนะแน่นอน หวังว่า เอ้ย 7K ทำไงดี Play safe play safe โอ้โห ตาย โอเคครับผ่านไปหนึ่งหลังนี่หลังนี้ผมจะให้เห็นถึงความชิล เวลาที่มันไม่มาตีตัว damage เราไม่มาตีตัวชุบเรา มันช่างแบบว่า สบายเหลือเกินครับ นี่เอาสินี่ ไม่วางครับต้องสองลูกขึ้นไป save แบบฝุดๆอ่ะ <laughs> โอ้โหแม่งไม่ติด ฮิวทันยังเนี่ยโอ้ฮิวทันแล้วรอนานเลยครับ จริงๆไอ้ตำแหน่งออราเคิลเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นพวก ธาตุลม damage ธาตุลมอะคิเมล่าลมก็ work นะครับ เพราะว่ามัน damage หนักพอ แต่ไม่รู้ว่าจะหนักพอที่จะต่อยไอ้วาน้ำตายหรือเปล่า แต่ออราเคิลนี่เฟี้ยวจริงๆครับ แม่งสมเป็น top rank โอ้ย ตายสักที ตายสักที แม่งไม่ตายอีกโอ้โห ไม่น่ารีบกดระเบิดเลย โทษทีครับนานเลย ไม่คิดว่าของลูกว่าจะไม่ตายนะเนี่ย โอ้ เอาเข้าไป เออตายซะ รอครับออโต้ไปเลยก็ได้ขี้เกียจรอแต่เลือกพัดไว้ดีกว่า พีทน้ำนี่แม่ง โคตรถึกเลย แต่ก่อนนี่ถ้าจำได้ยุคแรกๆนี่เอาไปกันบ้านอารีนากันแบบว่าไม่ค่อยมีคนกล้าเข้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็พอมีพวก ฟิตน้ำมีอะไรมามันก็เริ่มซาซาไปตอนนี้ก็เริ่มกลับมาบูมอีกครั้งครับใช้กันบ้านคนขี้เกียจตีกันดีครับ แล้วพอเอามาใช้ใน guild war อีกผมว่าแม่ง ยิ่งดีเลยอะครับ แทงธาตุน้ำได้อยู่เลย เพราะคนแม่งชอบกันบ้านกันแบบ ธาตุลมเยอะๆอะไรเงี้ยธาตุน้ำวาน้ำลิงลมเงี้ยมันโหดๆ เจอพิษน้ำนี่อยู่เลยครับ โอเค วันนี้ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วกับการตี Guild War Flower Power นะครับ นี่วันนี้ชนะรวดไม่ลื่น น่าเสียดายคราวหน้าเดี๋ยวต้องแกล้งลื่นหน่อยแล้วมั้ง <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอเค week นี้ผมก็ถือว่ายังตีได้ดีอยู่ครับ ยังไม่พลาด นะฮะกันบ้าน นี่โดนเริ่มเยอะแล้ว แต่ว่ากันได้เยอะนะ เนี่ยเห็นไหม แต่จะกันได้แต่พวกกิลที่แบบว่า ชื่อแปลกๆหน่อยนะครับ กิลที่แบบมีชื่อแม่งก็จะตีผมแตก นี่ครับ นี่เซตนี้ลองไปกันตามดูได้ครับ แหกกระจุยแน่นอน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับคงขอจบการตี Guild War เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวเทคนิคใหม่ๆนะครับ เทคนิคการตี Guild War รีวิวมอนใน Summoners War จากผมได้นะครับ ที่ Channel Mobilelooper สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แรกกัน คิวแรก โดน17,000 2 ดอก